มาเอายัง เอาแล้วมาสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องพบกับต๊อดสักตักสอดครับพี่น้องมื้อนี้ ว่าแล้วพี่น้องว่าสิบ่รีวิวดอกว่าสิบ่ ว่าสิบ่บอกให้ฟังดอก อดบ่ได้ อดบ่ได้อีหลีว่ามันแซ่บอีหลีพี่น้องแหนมหมู แหนมหมูครับเจ้านี่เด้อครับเด้อ อ่า เทพกุญชรนวนครครับผมคลองหลวงเนาะแซ่บอีหลีพี่น้อง คันบ่แซ่บผมบ่กล้าเอามา บ่กล้ามาเบิ่งที่พี่น้อง บ่แพงดิเบิ่งเบิ่งอันบักใหญ่เห็นบ่ อืม อืม
หนึ่งสองสามสี่
ไม่เอาตูน อืม
ห้า
เอาไอ้ตูนถือ ถือที่เอา ถือแล้วบอกว่าอร่อยจริง
อร่อยจริง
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 ครับด้วยนะ
ครับ ใส่เจล
อืม ปกติกับสิบกล้า ปกติกับสิบกล้านำเสนออย่างดอกพี่น้อง แต่มันแซ่บอี อืม ถ้าสนใจก็ทัก แชทได้ครับผมใต้คอมเมนต์ เพื่อ เห็ดสดใหม่เสมอ
คำละตอน
อืม อืมครับ อืม แซ่บอี เนี่ย แพ็กเกจเฮ็ดอย่างดีห่ออย่างดีพี่น้อง อืม ขั้นบ่แซ่บอีหลีผมก็บ่กล้าบอกคือกันละพี่น้องเลย เรื่อง อืม เบิ่ง บางทีเห็ดมัน มันเบิ่งสะอาดสะอาดดีครับพี่น้องมันเบิ่งใสสะอาดสะอาด น่ากินครับพี่น้อง อืม อืม ขอบคุณมือ ประมาณนี้ก็สิบห้าบาทสิบบาท แซ่บได้ อืมอืม สนใจทักมาเลยนะครับเด้อ
อ้าวเบิดแล้ว
เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดี อืม แซ่บ อืมเริ่มเผ็ดเหรอ มีบักพริกอยู่ในพร้อมคันเขาบ่อยากกินเผ็ดเขาก็เอาออกแต่ส่วนใหญ่กินกับบักพริกกระเทียมมันสิแซ่บ แซ่บอยู่ เอาพี่น้องฝากไว้เลยนะครับเด้อ ต๊อดสักตักสอด อืม แซ่บอีก อีกอันหนึ่ง อู้เผ็ด อันนี้เฮ็ดสดเฮ็ดมือต่อมือเพิ่นเฮ็ดอ่ะ เอาพริกออกก่อนเผ็ดแห้ง แซ่บพี่น้อง เนื้อข้าวเหนียว ก็ดีแห้ง อืม เอาละพี่น้องมา มารีวิวของมื้อเนี่ย รีวิวของแซ่บให้พี่น้องเบิ่ง อืมแพ็กเกจเพิ่น เป็นห่อสิพี่น้อง แต่ผมจะ เอารูปรายละเอียดไว้ใต้ไอ้ใต้คลิปนี้นะครับผม สนใจเขามาเบิ่งในใต้คลิปได้ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอ้แซ่บ แซ่บอีหลี เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใบตองนี่ก็สดใหม่เด้เขาเจ้าเฮ็ดสะอาดสะอาดดีเด้พี่น้องนี่ล่ะ นี่ โอ้ เบิ่งอัน ความความละเอียดความ ความละเอียดของแหนม มึงที่ล่ะพี่น้อง มึงที่ล่ะ ใสสะอาดงามคืออย่างนี้พี่น้อง เบิ่งนั้นเป็นตะกิน อืม ลืม ข้าตะเสียบอันนี้ลืมเลย ลืมเติมน้ำ อ่า อย่าลืมนะครับ กับเขาก็ได้กับแก้มก็ดี ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ เอา เอาซ้ำนี่ละ กันบอกกดว่างกินเบิด